สวัสดีครับพูดถึงเครื่องบินรบเนี่ยเราก็มักมีคำถามว่าลำไหนดีกว่ากันนะครับลำไหนเก่งกว่าเขาดูกันยังไงต่างคนก็มีความคิดเห็นต่างกันออกไปเป็นเรื่องธรรมดานั่นแหละครับการที่เครื่องบินลำหนึ่งเนี่ยจะถูกสร้างขึ้นมานะครับต้องผ่านกระบวนการทางความคิดผ่านการออกแบบอันดับแรกก็คือการกำหนดคุณลักษณะสมรรถนะหน้าที่นะครับต่อมาก็คือมาดูว่ามีอะไรบ้างมีเงินเท่าไหร่มีเครื่องยนต์แบบไหนมีเทคโนโลยีเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับแน่นอนว่าเครื่องบินรบเนี่ยก็ต้องมีการเปรียบเทียบกับเครื่องบินลำอื่นด้วยโดยเฉพาะฝ่ายตรงข้ามนั่นแหละครับพอสร้างเสร็จแล้วก็ต้องรู้ข้อดีข้อด้อยขีดจำกัดและก็ต้องหายุทธวิธีเพื่อมาใช้งานให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับวันนี้แอดมินจะพูดถึง Dassault Rafale ของฝรั่งเศสนะครับพูดถึงฝรั่งเศสก็เป็นประเทศมหาอำนาจประเทศหนึ่งในโลกมีเศรษฐกิจอันดับที่3ของยุโรปเป็นประเทศที่มีเทคโนโลยีพอสมควรนะครับพื้นที่ประเทศก็ค่อนข้างใหญ่ด้วยความเป็นฝรั่งเศสเนี่ยสิ่งที่เราเห็นได้ชัดก็คือการมีสไตล์แฟชั่นหรูหรามีรสนิยมนะครับสิ่งเหล่านี้สะท้อนออกมาในงานดีไซน์ของฝรั่งเศสและรวมถึงกองทัพของฝรั่งเศสด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องแบบของทหารอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆรถถังเรือรบเครื่องบินโดยเฉพาะเครื่องแบบทหารนี่จัดว่าเท่อันดับต้นๆของโลกทีเดียวนะครับถ้าเทียบกับประเทศแถบเอเชียแล้วเนี่ยจะเห็นว่าฝรั่งเศสใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี่ได้ดีมากนะครับออกมาสง่างามมีสไตล์สมกับเป็นเมืองแฟชั่นนะครับ เครื่องบินรบของฝรั่งเศสอย่างที่เราทราบก็มี Dassault Rafale และเป็นเครื่องบินหลักแน่นอนว่า Rafale เนี่ยเป็นเครื่องบินขนาดกลางนะครับค่อนไปทางเล็กทีเดียวมีคนสงสัยว่าทำไมฝรั่งเศสเนี่ยไม่มีเครื่องบินขนาดใหญ่หรือว่าเครื่องบินครองอากาศนะครับพอๆกับสงสัยว่าทำไมเครื่องบินของฝรั่งเศสเนี่ยต้องมีหนวดหมายถึงท่อเติมน้ำมันนะครับมันโผล่มาตลอดเวลาทำให้เสียบุคลิกไปเป็นอย่างมากนะครับการที่ฝรั่งเศสเนี่ยไม่ใช้เครื่องบินใหญ่อันนี้ความคิดเห็นของแอดมินนะครับแอดมินคิดว่าด้วยภูมิศาสตร์ของฝรั่งเศสเนี่ยแทบไม่มีภัยคุกคามแล้วครับไม่จำเป็นต้องครองอากาศอาศัยเครื่องบินเล็กๆเนี่ยกระจายตัวไปก็น่าจะพอแล้วละครับและสงครามของฝรั่งเศสเนี่ยส่วนมากก็มีกับประเทศในแอฟริกานะครับซึ่งเป็นประเทศในอดีตอาณานิคมนั่นเองซึ่งก็มีกำลังทางอากาศเนี่ยไม่มากนัก Rafale ก็น่าจะพอนะครับส่วนหนวดหรือว่าท่อเติมน้ำมันที่ยื่นออกมาตลอดเวลาเนี่ยฝรั่งเศสคงคิดว่าไม่เป็นอุปสรรคในการบินนะครับและก็ง่ายต่อการเติมน้ำมันเพราะถ้าทำให้เก็บได้เนี่ยก็จะเพิ่มความซับซ้อนของระบบและอาจเกิดปัญหาขัดข้องเสี่ยงโดยไม่จำเป็นหลังจากที่ฝรั่งเศสสร้าง Dassault Rafale ขึ้นมานะครับก็มีการทำตลาดต่างประเทศเหมือนกันนะครับชูความทันสมัยของเครื่องบินแล้วก็ระบบ Electronic Warfare ตรวจจับยากนะครับ Rafale เพียงพอสำหรับฝรั่งเศสแต่สำหรับตลาดโลกเนี่ยรู้สึกว่า Rafale ไม่พอซะแล้วนะครับและถือว่าล้มเหลวในการส่งออกทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับไปฟังเหตุผลจากเว็บไซต์ Military Watch Magazine ว่าเป็นยังไงนะครับหล่อแต่ไม่เร้าใจน่าจะเป็นนิยามของ Dassault Rafale ได้ Dassault Rafale ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทดแทนมิราจ 2000 นะครับ หลังจากฝรั่งเศสเนี่ยงอนกับอังกฤษ แล้วก็ออกจากโครงการ Eurofighter Rafale เนี่ยบินครั้งแรกในปี 2529 นะครับ เข้าประจำการในปี 2544 ข้อด้อยของ Rafale ก็คือเครื่องยนต์ที่แรงน้อยกว่า Eurofighter นะครับ ข้อดีก็คือไปได้ไกลกว่า Eurofighter แล้วก็ F-18 Hornet นะครับ ในช่วงแรกเนี่ย Rafale ใช้เครื่องยนต์ของ F404 ของ Hornet นะครับ เหมือนกับ jas39 gripen ต่อมาก็เปลี่ยนเป็น Snecma M88-2 ของตัวเองนั่นแหละครับ แต่ว่าไม่แรงขึ้นเท่าไหร่นะครับ มีการกำหนด Rafale เนี่ยให้เป็น multirole หรือว่าเครื่องบินหลายบทบาทนะครับ ซึ่งมันเกินสมรรถนะที่ Rafale จะตอบสนองได้ทั้งหมดทำให้กักกักไปหมดเลยครับ โจมตีทางอากาศก็ไม่เชี่ยวชาญ โจมตีทางบกก็ไม่ถนัดมากนัก เพราะว่าตัวเล็กบรรทุกอาวุธได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ถามว่าทำได้ไหมก็ตอบว่าทำได้ แต่ก็ด้อยกว่าเครื่องบินลำอื่นนะครับ โดย Rafale เนี่ยมีข้อจำกัดเรื่องเทคโนโลยีเมื่อเทียบกับราคาของเครื่องบินรุ่นเดียวกันนะครับ Rafale ไม่ใช่เครื่องบิน stealth นะครับ แต่ว่ามีราคาสูงสุดในตลาดเครื่องบินทั่วโลกที่ขายกันอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ โดย Rafale เนี่ยมีราคา 7,440 ถึง 8,060 ล้านบาทต่อลำนะครับ เนื่องจากมูลค่าโครงการเนี่ยสูงมากแต่ขายได้น้อยนะครับทำให้ Rafale ราคาสูง แต่ว่าประสิทธิภาพนี่ค่อนข้างต่ำนะครับ เมื่อเทียบกับเครื่องบินลำอื่นในรุ่นเดียวกัน และที่สำคัญนะครับ ค่าใช้จ่าย Rafale เนี่ยสูงมาก สูงกว่า F-15 Eagle และก็ su-35 นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องบินขนาดใหญ่แล้วก็ประสิทธิภาพเหนือกว่า ประเทศที่ต้องการเครื่องบินขนาดเล็กหรือว่าขนาดกลางเนี่ยก็จะหันไปหา F-16 หรือไม่ก็ F-18 Super Hornet แล้วก็ mig-29 มากกว่านะครับ ความล้มเหลวของ Rafale นะครับเริ่มจากการเสนอให้เกาหลีใต้ แต่ว่าเกาหลีใต้เนี่ยไม่เอานะครับ ราคานี้เกาหลีใต้จัด F-15 Eagle จนมาเป็น F-15K Slam Eagle ต่อมามาที่สิงคโปร์นะครับ สิงคโปร์ไม่เอาเอา F-15 เหมือนกันนะครับ ไปที่อียิปต์แล้วครับ ซึ่งเคยซื้อ Rafale มาก่อน อียิปต์ก็ไม่เอาเพิ่มแล้วครับ ไปเอาsu-35 ไปที่บราซิล โอมาน โมร็อกโก แล้วก็ UAE นะครับ หรือว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับ ไปหาลิเบียลูกน้องเก่า ลิเบียก็ไปเอาsu-30 ซะแล้วนะครับ จนในที่สุดในปี 2561 นะครับ ฝรั่งเศสนี่งัดไม้เด็ดทีเดียวนะครับ เสนอ Rafale ให้กับเบลเยียม ถ้าเบลเยียมเอาเนี่ยฝรั่งเศสจะให้เงินลงทุนนะครับ 20,000 ล้านยูโร หรือว่าประมาณ 740,000 ล้านบาทนะครับ มีตำแหน่งงานให้ 5,000 ตำแหน่ง อันนี้เป็นข้อเสนอที่น่าฟังมากๆนะครับ ไม่เคยมีใครทำมาก่อน พอเบลเยียมได้ฟังรีบเลยครับ รีบไปซื้อ F-35 Lightning II เบลเยียมให้เหตุผลว่าการซื้อเครื่องบินเนี่ยมองที่ความสามารถและก็ประสิทธิผลของเครื่องบินมากกว่านะครับ นอกจากขายไม่ได้แล้วเนี่ยลูกค้าที่สั่งซื้อ Rafale ก่อนหน้าก็ยังได้ไม่ครบนะครับ อย่างอียิปต์เลยหันไปหาsu-35 แทน กาตาร์ที่เคยสั่ง Rafale ก็ไม่เอาแล้วนะครับ ไปลงทุนกับ F-15QA ไม่สนใจ Rafale ต่อไปนะครับ มาอินเดียนะครับไม่รู้ว่าอินเดียเนี่ยโดนตัวไหนมาที่แรกนี่สั่งราฟาไปถึง 126 ลำนะครับตอนหลังมาลดเหลือ 36 ลำแล้วก็ไปซื้อเครื่องบินของรัสเซียแทนนะครับการต้องการขายราฟาของฝรั่งเศสเนี่ยมีเรื่องอื้อฉาวมากมายทีเดียวนะครับติดสินบนบ้างอะไรบ้างก็ยิ่งส่งผลด้านเสียให้กับราฟาลก็เป็นเรื่องราวของ dark side ของสุดหล่อแบบราฟาลนะครับสถานการณ์ของราฟาลเนี่ยคล้ายกับเครื่องบินรุ่นหนึ่งของสวีเดนนะครับแต่ว่าของสวีเดนเนี่ยมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้ไม่เชื่อไปถามบราซิลดูได้นะครับ